นะโมต ra, ัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะสิท ทิพุทังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณนะชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลมาณนะชาลีติสิทธิสังคังกิตตังมะมะเงินทองไหลมาณนะชาลีติถิมภลี มหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะ เงินทองไหลมาณชาลีติถิมพระลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรม,มังจิจตังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติ สิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมภะลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิตจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะ ข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติทิมพระลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิจจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติ สิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมภรีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาลีติถิมพระลีมหาลาพังพระวันตุเม สิทธิพุทธทังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาลีติถิมภลี มหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะ เงินทองไหลมาณชาลีติถิมพระลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรม,มังกิตตังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติ สิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมภรีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิตจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะ ข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมพระลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิจจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติ สิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมภลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาลีติถิมพระลีมหาลาพังพระวันตุเม สิทธิพุทธทังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาลีติทิมภลี มหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามา นชาลีติทิมภะลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลามานชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลามานชาลีติ สิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมภลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิตจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะ ข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติทิมพระลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิจจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติ สิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมะรีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมภรีมหาลาพังพระวันตุเม สิทธิพุทธทังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาลีติถิมภลี มหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังกิตตังมะมะเงินทองไหลามา นชาลีติทิมภรีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลามานชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลามานชาลีติ สิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติทิมพระลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิตจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะ ข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังกิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติทิมพะลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิจจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติ สิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมภรีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติทิมภรีมหาลาพังพระวันตุเม สิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติสิทธิสังคังกิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาลีติถิมภลี มหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามา นชาลีติทิมภรีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมานชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลมานชาลีติ สิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมภะลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิตจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะ ข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมพระลีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธทังกิจจังมะมะผู้คนไหลามาณชาลีติ สิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติทิมภรีมหาลาพังพระวันตุเมสิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลามาณชาลีติสิทธิธรรม,มังจิตตังมะมะข้าวของไหลามาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลีติถิมพะลีมหาลาพังพระวันตุเม สิทธิพุทธทังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาลีติถิมภลี มหาลาพังพระวันตุเม